สวัสดีค่ะเพจคนทอฝ้ายงานคำแก้วนะคะ วันนี้พามาดูเดรสค่ะเดรสยาว เดรสยาวแบบนี้ตัวนี้เราจะทำ free size นะคะใส่ได้ตั้งแต่อกสามสิบแปดถึงสี่สิบสี่นิ้วเลยจะเป็น คอจีนแบบนี้นะคะ กระดุมสีเม็ด แต่อันนี้เอามา เอามาไว้เพราะว่ารอบนี้เรามีแถม ผ้าโพกผมอันนี้เป็นผ้าโพกผมนะคะจะเป็นผ้าโพกผมก็ได้หรือว่าจะเป็นผ้าพันคอแบบนี้ก็ได้ นะคะเดี๋ยวจะปัก ปักเพิ่มให้เต็ม นะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนกุดวงแขนจะสิบแปด นะคะอันนี้ก็จะมีเชือกผูกข้างหลังสำหรับขยายตามไซส์แล้วก็มีกระเป๋าล้วงแบบนี้ สองข้างนะคะ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะส่วนสีสีของผ้าก็จะมี โทนน้ำตาลน้ำตาลไหม สีนี้นะคะ แล้วก็จะมี คราม มีตุยนะคะ แล้วก็มีไล่ระดับไล่ระดับขาว ทอครามอ่อน แล้วก็ครามอ่อนนะคะอันนี้ตุยทอขาวค่ะแล้วก็จะมีเขียวเขียวจะมีสองโทนนะคะ ต้องถ่ายไกลๆถึงจะเห็นสีสีไม่เพี้ยนอ่ะโทนนี้นะคะสีนี้จะเป็นสีจริง นะคะแล้วก็โทนม่วง นะคะแล้วก็จะมีไล่ระดับ ไล่ระดับสามสี แล้วก็ครามทอขาว นะคะ สีก็จะประมาณนี้ อยู่ใกล้ถนน อยู่อยู่ใกล้ถนนเสียงรถด้วยนี่ค่ะ อ่าทรงเขาจะเป็นทรงประมาณนี้ ค่ะ ความยาว สี่สิบแปด นิ้วนะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ